สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีธนูนะครับ วันนี้ก็มีลมนิดหน้อยนะครับ เดี๋ยว บอลจะพาเดินออกไปดูนะครับเหมือนเขาขุดอะไรกันอยู่ข้างหน้าบอลนี่เองนะ หรือว่าหาอะไรครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะ นี่ครับพ้นเนินนี่ไปนิดเดียวนะ วันนี้บอลก็อยู่ที่ท่าเรือเลยนะครับ ไปเลยครับ เนี่ยครับบอลก็เดินออกมาถึงตรงนี้แล้วนะ นกกระยางครับกำลังกินลูกป้าเลยครับ มีคนนั่งคุดอยู่ประมาณ3คนนะเดี๋ยวไปดูนะครับเขาหาได้กัน ข้างหน้าบนตรงนี้มีคนวางอ้วนด้วยนะครับ ไม่รู้ได้อะไรบ้างนะ แล้วก็มีผีพม่าน้องพม่าครับ รวมกันตรงนี้3คนนะครับ ไม่รู้ได้หอยได้บ้างนะบอลคิดว่าน่าจะขุดหอยแน่นอนครับ ไปดูครับได้บ้าง เนี่ยครับ มาดู มานานหรือยัง
นานแล้ว
นานแล้วเหรอ
ยังไม่เจอเลย
วันนี้ โอ้นี่ก็ได้เยอะแล้วนะ วันนี้หอยขาวตัวใหญ่ๆเอาไหม ไม่ได้เหรอ ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ได้ไม่เจอ
ไม่มี นี่ครับ อุปกรณ์ของเขาเขาก็จะใช้ตะหลิวนะ ตะหลิวทำกับข้าวนะ คุดนะครับ หอยสีขาวตัวใหญ่ครับ ถ้ามองลงไปนะต้องขุดลงไปลึกๆนะ ตัวใหญ่อ่ะ
ตัวคนลบอ่ะ
โอ้เนี่ย ต้องขุดลงไปลึกๆนะครับ ถึงจะเจอนะ นี่คือได้ก็คือหอยลายนะ หอยลายตัวเล็กนะ หอยลายพันเล็กนะครับ พม่าเรียกอะไรครับหอยนี่ ภาษาพม่าเรียกอะไรอ่ะ
พายุชะ
ฮะ
ชะ
ชะ ชะ เขาก็จะขุดไปตามหน้าดินนะครับ
ลวนไล่ได้ที่ไหนมั้ง
ไม่มีเหรอ โอ้วันนี้ขุดเยอะเลยนะ นี่ตรงนี้คือเขาขุดไปเยอะแล้วนะครับนี่
หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอแหละ <laughs> เขาบอกหาไม่เจอที่นะครับ ได้แต่ได้ไม่เยอะทีนะ ได้แต่ได้ไม่เยอะ วันนี้อุปกรณ์ของเขาก็จะเป็น ทัพพีนะครับ หรือว่าวักบ้านเรานั่นเองนะโอ้คนนี้เจอ2ตัว3ตัวทีเดียวเลยเนาะเจอเยอะเลยนะ นั่นน่ะ3ตัวทีเดียว
ชาตาเลยเหรอ
เนี่ยครับ อันนี้แหละหอยข้าวครับ
เราไม่ยอมเดียวหรอ
<laughs> พูดไทยได้ไหมครับนี่ ไม่ได้เหรอ
เข้าใจไม่เข้าใจ
อ๋อไม่เข้าใจ ฟังรู้เรื่องไหม ฟังรู้ไหม
ฝ่ายผู้เรียเลย
ฟังรู้แต่พูดไม่ได้ใช่ไหม เขาบอกว่าเขาฟังบอลลูเหลืองนะครับ แต่เขาพูดไม่ได้นะ
อันนี้ไงเอาตัว
โอ้นี่ไง นี่ไง นี่อ่ะเขาโชว์แล้วเนี่ย อันนี้เอาไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเหรอทำไมอะ
ข้างในน่ะนัวน่ะใส่ อยู่แล้วน่ะได้ชา
ข้างในทำไมนะ
ข้างในนัวน่ะใส่
มีทรายเหรอ ทรายเหรอ อันนี้ต้องเอาไปต้มก่อนแล้วก็ผัดได้นะต้องต้มต้องแกะออก
ใช่ใช่
ถ้ากินแบบนี้มีทราย พี่เขาไม่เอานะครับเนี่ย เขาบอกว่าข้างในมีทรายนะ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเอาไป ต้มก่อนนะครับทรายมันก็จะออกนะแล้วถึงเอาไปล้างน้ำอีกทีครับ ผัดกะเพราผัดได้ก็ได้
เมื่อก่อนอยู่
เมื่อก่อนเยอะใช่ไหม เมื่อก่อนเยอะนะครับก็บอกนะ นี่ผีคนนี้ได้เยอะแล้วนะ นี่ครับ ได้เยอะมากเลย แล้วพี่เอาไปทำอะไรกินครับนี่
ต้มก็ได้ผัดก็ได้
ต้มกับผัดเนาะ
ต้มก็ได้ผัดก็ได้
ผัดก็ได้ ต้มก็ได้ผัดก็ได้นะครับก็ว่า นี่ใช่ปะ ไม่ใช่
มาเขาได้เบี้ยวเบอร์นี่
พี่อยู่เมืองไทยนานหรือยังอ่ะคนนี้ พี่คนนี้อยู่นานแล้วเหรอ พูดไทยไม่ได้ใช่ไหม
4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีแล้ว ฟังได้แต่พูดยังไม่ได้ โอ้ถือว่าเก่งแล้วนะ เอาไปกินด้วยกันเหรอ เอาไปกินด้วยกันหมดเลยเหรอ
ไม่แยกกัน
แยกกันเหรอ ไปดูคนนู้นหน่อย เฮ้ดูหน่อย เฮ้ย โอ้ดูหน่อย นี่ อันนี้มันก็จะปนปะการังนะครับเนี่ย ก็จะแข็งหน่อยนะตรงนี้เนาะ เป็นไงนี่ ไหนอะได้เยอะยัง
ไม่เยอะ
ชั่วโมงหนึ่งได้ไหม ถึงชั่วโมงไหม
ทำยังไง นั่นนายหลบแล้วอยู่หรอ
ฮะ พูดไทยไม่ได้ใช่ไหมพูดไทยไม่ได้โอ้คนนี้ก็พูดไทยไม่ได้นะครับแต่ว่าส่งห้อยให้บอลมานะ
ดีชาลี
เขาพูดอะไรบอลก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้ย ถ้าตาเลยแม่เอ้ดูอันนี้เปียวเลยมีอะไรเงี้ย ไอ้นาปูข้าไหนเหรอตาละตาเลย
<laughs> พูดไทยได้คนเดียว พูดไทยได้คนเดียวคือผีคนนู้นนะครับสองคนนี้พูดไม่ได้แต่ฟังรู้เรื่องนะ
แล้วเนี่ย
ฟังรู้เรื่องนะ อ่ะขอดูหอยในมือหน่อย
เยอะ
นิดหน่อย พูดได้นิดหน่อย อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
28
28โอ้เป็นน้องบอลนะครับเป็นน้องบอลนะ28 ปีนะครับ บอล30แล้ว <laughs> เคลื่อนเลยนะ
ไปไปบ่ไม่
28แล้วเหรอ28แล้วนะ มีลูกไหมมีลูกไหม
ไม่มี
ไม่มี แต่มีแฟนแล้วใช่ไหม มีแฟนแล้วไม่มีลูก <laughs> โอ้ยนี่ได้เยอะเลยนะได้เยอะกว่าเพื่อนเลยมั้งเนี่ย อันนี้ก็จะแข็งๆนะมีไอ้นี่นะ
มัน
โอ้ยดูรองเท้าได้เคอะหมดเลยครับนี่
เนี่ยมาคุยมา
นั่น
ตัวห้าล่ำ
พี่พูดไทยเก่งกว่าเพื่อนเลยนะพี่อ่ะ
ไม่รู้อะไรชิ้นนี้แบบนะ
พี่อยู่หลายปีแล้วใช่ไหม หลายปีแล้วนะ โอ้ยนี่ตัวหนึ่งครับนี่ นี่อ่ะ
เอ้ยไกลเยี่ยม
เอ้ ยใช่แล้วเอ้ยโอ้ยคนนี้มันจะหนังไปไหนนี่แล้วนะเลอะหมดแล้วเนี่ย รองเท้าอะไรพังหมดแล้วครับนี่ตายเข้าไปอยู่ <laughs> ของพี่แปลกกว่าเพื่อนเลยใช้ตะหลิวนะ <laughs> อุปกรณ์ทำครัวทางนั้นเลยครับนี่ ริ้วกับวัก
ไม่ได้มาทานทุกวันหรอกมาทานนานๆก็
นานๆมาทีเหรอ อ๋อ พี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมลอยฟ้าเหรอ เห็นพี่ประจำแหละ พี่พูดไทยเก่ง อายุเท่าไหร่ครับนี่
29แล้วค่ะ
29อ๋อเป็นน้อง <laughs> ต้องเรียกน้องนะ ปีเดียว30 29 ปีนะครับ อันนี้ครอบครัวหนึ่งครอบครัวหนึ่งเหรอแยกกันใช่ไหม
มีผัวหมดแล้ว
โอ้ยมีผัวหมดแล้ว
ผัวแต่งหมดแล้ว
มีผัวหมดแล้ว <laughs> พูดกันไว้แล้วนะครับมีผัวหมดแล้วนะครับบอก ใช่เปล่าเนี่ย ตัวเล็ก
ที่
อู้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยดูหน่อย
มาที่ไหนอ่ะ
มาที่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ สีธนูตรงนี้ข้างเซเว่นนี่ เนี่ยครับตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ
จะไปหน้าเลย <laughs> ดูแลหมามาอย่างนู้นยินไหนนะพี่
อุ้ยนี่นี่นี่เอามา เรามากวนเขานะครับนี่
หาที่ไหนตัว
<laughs> เมื่อก่อนเยอะมากนะ เมื่อก่อนห้อยตรงนี้เยอะมากเลยครับบอนคิดว่ามันน่าจะตายไปบ้างนะเพราะว่าอายุมันก็ไม่เยอะมากนะครับหอยนี่นะ ตัวแค่นี้เลยนะไม่ใหญ่แล้วนะ
จ้ะ
ตัวประมาณนี้แหละครับไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะ กินกันไม่ลงเลยครับนี่ คนนี้ได้ก็ใช้ได้นะ คนนี้ได้เยอะเลย เนี่ยพี่คนนี้ได้เยอะเลยเนี่ย มาดู
มาอะไรดี
โอ้ พี่เคยเอาไปแกงไหม แกงส้มแกงอะไรแบบนี้ได้ไหม
เก่งส้มไม่ได้แต่พับให้ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้อะ ผัดเผ็ดได้ใช่ไหม อ๋อพี่ก็บอกนะครับว่าพี่คนนี้บอกนะครับ อ๋อน้องคนนี้นะเป็นน้องบ้านปีนึงบอกว่าผัดเผ็ดได้นะครับแกงส้มยังไม่เคยลองนะไม่น่าจะได้นะคะว่า
ยำก็ได้
ยำก็ได้
ยำกับมะม่วง
ต้องต้มก่อนไหมอ่ะ
ต้องก่อนก็ได้ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
อ๋อต้มก่อนก็ได้ไม่ต้มก็ได้นะเขาบอกว่ายำกับมะม่วงนะครับใส่มะม่วงนะ พี่คนนี้คุดเก่งมากเลยนะเขามีถุงมือด้วยนะครับนี่ มีถุงมือมาด้วยเนี่ยถุงมือเร็วมากเลยนะ ใช้วักนะครับ ใช้วักทำครัวนะ อุปกรณ์แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะเอาอนุกวักนะครับนุ
ของเราเสียเบี้ยเว้ยตาเลย
คนนี้ต้องเป็นพี่แน่เลยอายุเท่าไหร่ครับนี่ อายุ
28
28โอ้เป็นน้องบอนตังเพเลยครับนี่เป็นน้องนะ บอนต้องเดียวกว่าน้อง ดูนะครับเขาขุดไปตามหน้าดินหน้าดินเลยนะเนี่ย ดูหน่อย เอาไหมอันนี้เอาเหรอ อันนี้ก็เอานะอยู่คล้ายๆหอยกลมนะครับเหมือนกับว่ามันสองหอยผสมกันนะ หอยกลมกับหอยลายนะ มาเดี๋ยวใส่ให้มา เนี่ย นี่ครับ เฮ้ยปู อุ้ยนั่นใช่ปะ เฮ้ยลูกปูครับ เนี่ยหางกามด้วยนะ ก่อนนู่เปลี่ยนสถานที่ไหมนะครับไปขุด ข้างหน้านู่นนะ ตรงนู้นก็จะเป็นปะการังฮักๆเยอะนะครับนะข้างหน้า พี่บอลดูแล้วนะครับ น้องคนนี้ได้เยอะกว่าเพื่อนเลยเนี่ย ถ้าใส่ถุงมือมานะมันก็จะดีนะครับมัน ช่วยเราได้นะมันจะไม่เจ็บมือด้วยนะ นี่ อ๋อเปลือกมัน อันนี้เลิกงานแล้วเหรอครับพี่ อ๋อเลิกงานแล้วนะครับ5 โมงนะเขาก็เลยมานั่งกุดกันนะครับ ตรงนี้ที่บอนยูคือท่าเรือสีธนูนะครับเนี่ยมันมีสองข้างนะครับข้างนู้นก็ขุดได้เหมือนกันนะ แต่น้ำยังไม่แห้งมากที่นะครับฝ่ายนี้มันจะแบบเป็นพื้นที่ออกไปเยอะ กว่าข้างนู้นนะ คนก็เลยมาขุดข้างนี้กันเยอะนะ บอนจะบอกนะครับว่าถ้ามันเป็นทรายแบบนั้นนะครับดีมากเลยนะแต่นี่มันเป็นปะการังมันจะแข็งแข็งนะครับเจ็บมือ
นี่ไงเจ้า
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แข็งแข็งเนาะ โอ้ยนั่นไงเอามาดูตัวใหญ่เลย
อืม
<laughs> โอ้ตัวนี้ใช้ได้นะ
แล้วอย่าดู
ใหญ่เลยอะไรแล้วนะหอยพม่าอะไรนะ
จะ
จะ จะ
อย่าไป
ถ้าเจอ3ตัวนี้ไม่จะจะจะเหรอ
เว้ยชาทุกแบบ
<laughs> ยอกนองก่อนนะครับ
ชาทุกแบบแบบ
<laughs>
ยาหลับแมว
เอาจะมา
อืม
อุ้ยตัวใหญ่เลย
เจี๊ยเจี๊ย
เจี๊ย เจี๊ยหรือจ๊ะ เจี๊ยเหรอ เจี๊ย เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ย
เจี๊ยเจี๊ย
เซลนองก็เล่นนะครับ สนุกเอฮานะ อย่าเครียดนะ
ฮัลโหล ว่าเชียวเลยนะมั้ง
โอ้ยตัวใหญ่เลย
เดี๋ยว
มา
ตัวเล็ก
อุ้ยตาดีจังเลยอ่ะนี่เจออีกแล้วนะครับ อู้ อันนี้เอาไปทำอะไรกินนะผัดเหรอวันนี้
มีหมา มีหมา
โอเคนะครับบอนว่าเอาไว้แถวนี้แหละนี่ได้เยอะเลย นี่ก็ได้เยอะนะเนี่ย อุ้ยอันนี้ได้เยอะกว่าคนนู้นอีก โอ้โห ที่หลังใส่ถุงมือมาบ้างสิถุงมืออะเอามานี่ บอนบอกให้น้องก็ใส่ถุงมือมาแบบน้องคนนู้นนะครับนะ คุดเร็วมากเลยครับนี่ เยอะมากเลยนะคุดไป โอเคนะครับเอาไว้เท่านี้นะเดี๋ยวแลของคนนี้แล้วไปแลของคนนู้นครับมา ได้เยอะไหมเนี่ย โอ้นี่จะเป็นโลแล้วนี่ครึ่งโล <laughs> หัวเราะหัวเราะ อันนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ อุ้ยอันนี้เป็นโลแล้วเนี่ยคนเนี้ยโลนึงจริงๆเนี่ย โลนึงนะ
ငါတော့ပြောပါလား
โอ้ของน้องคนเนี้ย
နေ
โอ้เกือบครึ่งโลนะครับนี่ <laughs> ก็หัวรอบอลนะ รวมกันแล้ว 2-3 โลได้นะนี่ โอเคนะครับเอาไว้ฐานี้แล้วครับบอลอยู่ตรงนี้บรรยากาศก็สวยงามมากเลยนะ พระอาทิตย์กำลังอีตกดินครับ โอเคนะครับเอาไว้เท่านี้นะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยครับ <laughs>